ผมมุมโน้น
บ้านคุณลุงอยู่ไหนนะคะ
ผมมุมโน้น
โอ้มุมนู้น
ไอ้กำบวย
อ่าเดี๋ยวขี่นำหนูไปนะ
อันนี้เดี๋ยวไปร้านกาแฟ
โอเคโอเค
อ่าร้านกาแฟนะ พอละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ เดินสายเช่าพระหลวงปู่โต๊ะ by DM นะคะ ตอนนี้ดาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ที่องค์พระปฐมเจดีย์นะ อ่า รอ คุณลุงเดินทางมานะคะ คุยกันในไลน์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดารอคุณลุงที่นี่ เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
จะไปนั่งร้านกาแฟไหม
สวัสดีค่ะ
เอเลยไปหน่อยประมาณครึ่งกิโลตรงเนี้ย ร้านกาแฟที่รถนิยม ที่ผมทำจาก
ตรงไหนคะ
องค์การโทรศัพท์เข้าไปองค์การโทรศัพท์
เดี๋ยวเดี๋ยวขี่นำหนูได้ไหม
ได้ได้
อ่า โอเค เดี๋ยวตามไปเช่าพระนะ
อ่าได้นี่นี่ผมเอามาแล้วของ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ
เดี๋ยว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 หนูขี่ตามคุณลุงไปนะคะ
ให้ดูบ้างว่า
อ่าอ่าไหนไหน
คนจริงไม่ใช่ของของเล่น
โอเค
อ่า
โอเค
ของจริงไม่ใช่ของเล่น
ค่ะ จะหลักจะย่อยนะคะ ดาเดินทางไปเช่าหมดถ้าเป็นพระแท้นะคะ
ก็เห็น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 อยู่ในไลน์นั่นแหละเห็นแล้วเออ
โอเค เดี๋ยวคุณลุงรอหนูแป๊บนึงนะคะ
ดูแล้วเออเข้าท่าดี
หนูสตาร์ทรถ คุณลุงไปแล้วไม่รอดาเลย เอ้าคุณลุงไปไวมาก คุณลุงไปแล้วไม่รอดาเลย รอด้วย ไปไหนแล้ว มาแล้วมาแล้ว คุณลุงซิ่งมากเลย เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เอาเอา ใจเย็นๆใจเย็นๆ คุณลุงเร็วอีกแล้ว คุณลุงขี่เร็วมากนะคะ ตอนนี้คือหายไปแล้วแล้วดาโทรคุยกับคุณลุงว่าดาอยู่หน้ากรุงไทยการแว่นนะคะ เดี๋ยวรอคุณลุงขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาก่อนนะคะ คุณลุงขี่ไวมาก เดี๋ยวรอคุณลุงกันค่ะ อ๋อ นี่คุณลุงเขาจะบอกว่าเนี่ยร้านคุณลุง โอเค ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามคุณลุงขี่มาอยู่หน้าร้านกาแฟ อะไรนะคะ คุณลุง
รสนิยม
รถนิยมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานครปฐมก็แวะมาอุดหนุนเพื่อนคุณลุงได้
ตรงข้ามแน่คอนโด
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงก่อนเลยนะคะ คุณลุงก็ อันนี้นะคะที่ดาบอกเออ
ไม่เป็นไรอันไหนไม่ชอบเอาออก
องค์นี้ไม่มีโค้ดดาไม่รับเนาะอ่ะโอเค
อ่าโอเคไม่เป็นไรอันไหน
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
อันไหนชอบมากไปดูไว้พอใจเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วคุณลุงส่งมาย่อยๆนะคะ ไม่เกี่ยงนะคะ จะหลักจะย่อยดารับหมดนะคะ
อ่า
อยู่ที่ราคาเราไปกันได้ไหมแค่นั้นนะคะอ่ะจะมีปิดตาแค่องค์เดียว เดี๋ยวดาขออนุญาตแกะเลยนะคะ คุณลุง
ได้เลยตามสบายตามสบาย ของเราตามสบายไม่มีปัญหา
คุณลุงคุณลุง เก็บมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
จำไม่ได้นะ
นานไหมคะ
ก็หลายปีเหมือนกัน
หลายปีเหรอคะ
หลายปีหลายปีจำไม่ได้ บางครั้งเราก็จดบางครั้งเราก็ไม่ได้จด
อ๋อ
ผมเล่นพระแต่ดูพระไม่เป็นเนี่ยให้ให้เจ้าของร้านเนี่ยช่วยดูให้
อ๋อค่ะ อ๋อ อ๋อ ดาจะรับเฉพาะหลวงปู่โต๊ะอย่างเดียวนะคะ คุณลุงใช่
ก็ นึกว่าสายอื่น
ไม่รับเลยค่ะ
เอาล่ะ
รักเดียวใจเดียว
เอาล่ะ
ใช่
เออถ้าเรื่องหลวงปู่บุญ หลวงพ่อน้อยหลวงพ่อทาอะไรพวกเนี้ย
อืม เดี๋ยวดาตีราคาให้คุณลุงเลยนะคะดาดูคร่าวๆ
อ่าอ่า ตีให้แบบสมน้ำสมเนื้อ
ก็คือจะมีปิดตาแค่องค์เดียวนะคะ นอกนั้นก็คือเป็นพาย่อยหมดเลย เดี๋ยวดาดูให้
อ่าตีแบบสมน้ำสมเนื้อหน่อย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้ามีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะดาจะตามไปเช่าถึงที่แน่นอน
ครับ
คุณลุงดูดาจากทางไหนคะ ทางเฟซ
น่า ทางเฟซนี่แหละ
ทางเฟซหรือทาง
ทางโทรศัพท์
YouTube คะ
ไม่รู้เขาเรียกใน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 ไลน์อ่ะ
อ๋อ แล้วก็ add ไลน์มา ใช่ไหม
<laughs>
ก็ง่ายๆนะคะเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนพระเครื่องนะคะ
อันนี้เราไม่เป็นอ่ะ
หลวงปู่โต๊ะเป็นเงินสดง่ายๆเลย
เนี่ยดูเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
YouTube ค่ะอ่า
อ่าไม่รู้อ่ะอ่านะ
คุณลุงดูจาก YouTube
อ่า ดูเห็นเจอแล้วเออลองศึกษาดูซิเออ
ถ้ากับ
พระเออลองเถอะเข้าข้าง คือไม่เอาเปรียบผู้ผู้ผู้ให้เช่า
อ่า ไม่เอาเปรียบอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
เพราะว่าจริงๆแล้วดาบอกเลยนะคะ เรทราคาที่ดา อ่า ดาเช่านะคะ เป็นเรทราคามาตรฐานอยู่แล้ว ถ้างั้นดาไม่กล้าทำ YouTube ออกออกสื่อขนาดนั้น
เพราะราคาพวกนี้ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าเราหนึ่งเนี่ยเราชอบเก็บเฉยๆชอบก็เก็บชอบก็เก็บ
ค่ะ เพราะเดี๋ยวดาจะมีไปเช่าต่อนะคะ อีกหนึ่งที่
ไปไหน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรา อันนั้นจะพระหลักเยอะเลยแต่ดามาหาคุณลุงก่อน
อ๋อพระ โตถ้าถ้าผมเช่านะก่อนนั้นเข้าเทพประจำนะเข้าไปซื้อรถ
โอเคเชิญค่ะ
เข้าไปซื้อรถแต่ว่าเราก็ผ่านผ่านวัดอยู่ตลอดแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าไปเช่า
เดี๋ยวแป๊บนึง คนนครปฐมนี่เขาเก็บพระหลวงปู่โต๊ะกันเยอะไหมคะคุณลุง
ก็เยอะพอสมควรนะแต่เราไม่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใครแค่นั้นเองสาเหตุ
ก็เยอะเหรอคะ อ๋อ
เราไม่รู้ว่าอยู่ที่ใคร แล้วเราก็
ถ้าคุณลุงมีเพื่อนมีพระหลวงปู่โต๊ะอย่าลืมแนะนำให้หนูนะ
ได้
โอเคไหม
ได้
เดี๋ยวแกะออกมาดูก่อนนะคะ เพื่อความรอบคอบ
โอ้ดูทุกองค์ได้เลยตามตามสบายเลย
อืม
อันนั้นนิยมไม่นิยมมันไม่รู้เรื่อง
องค์นี้ดาต้องแกะให้ได้
แกะเลย แกะครับ
ได้แน่หนึ่งสองอึ๊บ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ ดาจะเดินทางไปเช่านะคะ ตามจังหวัดต่างๆด้วย เดินสายเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะ อย่าลืม เอฟ ซี กด Subscribe ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ อ่ะ เพราะว่าลูกค้าบางท่าน ไม่สะดวกมาก็ส่งไปรษณีย์ก็ง่ายค่ะ อันนี้จะไม่ค่อยสวยมาก เดี๋ยวดาตีราคาให้คุณลุงเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมันมี มันมันมีแค่นี้อ่ะ ก็หกรายการ หกรายการ ถ้า เอ่อหมดนี่สักสามหมื่นห้าได้ไหมคะคุณลุง เพราะว่าเราตัดองค์ตะกั่วออกไป จากตอนแรกที่ดาคุยกับคุณลุงก็จะอยู่เรทประมาณสี่หมื่นบวกลบใช่ไหม
สี่หมื่นกว่าห้าหมื่นกว่า
ใช่ ตัดตะกั่วออกไปเพราะตะกั่วองค์นั้นนะคะ
นี่ตะกั่วตะกั่ว
ถ้าแท้ก็อยู่ที่ราวๆหนึ่งหมื่นบวกลบนะคะ
ตะกั่วเนี่ยผมก็เช่าพี่คนนี้นะเจ้าของร้าน
คือจริงๆแล้วต้องมีโค้ด
ไม่รู้ว่าโค้ด
ดาซื้อเอาสบายใจดีกว่า
โค้ดโค้ดไม่โค้ดผมไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าเขาของบอกเขาแพ้แล้วก็แท้แล้วก็รับเช่าเฉย
ค่ะ ค่ะ
หรือเขามาเสนอผมผมก็รับเช่า
ดาขอสามหมื่นห้าได้ไหมคะคุณลุงเบียดเบียดนะคะ ดาก็เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี โอเค ของน้องดานะคะ ชานมหวานน้อยเพิ่มฟองนม <laughs> อ่ะ ได้ไหมคะคุณลุงง่ายๆ เดี๋ยวดามีไปต่ออีกเจ้าหนึ่งด้วย
มันจะอ่อนไปนิดหนึ่ง
มันย่อยๆอะค่ะ คุณลุงขยับ
เนี่ยเตเตตรงนี้เท่าไหร่
องค์นี้สภาพนี้ได้หมื่นห้า
นะก็พอ
ประมาณหมื่นหก หมื่นหก ค่ะ
ตอนนี้ได้ไหมขอสี่หมื่นได้ไหมเอาง่ายๆเลยอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไหวจริงๆค่ะคุณลุงเพราะว่าเบียดจริงๆ เหมือนในคลิปนะคะ ดาเป็นคนตีราคาพระให้เนี่ย คือดาไม่ได้ตีแบบกดราคาแล้วก็ขยับขยับดาให้ราคาที่ดาซื้อไหวเลย
อ่า เข้าใจนะ
เพื่อลูกค้าก็ไม่ได้มองเราน่าเกลียดด้วยแล้วก็ win-win ก็คือลูกค้าก็
ใช่ใช่
happy ไม่ใช่ราคาโหดาต่อสามหมื่นแล้วขยับมาสามหมื่นสอง สามหมื่นสี่อย่างนี้ดาไม่ทำนะคะ เราเอาแบบมาตรฐานไปเลยดีกว่า คุณลุงเหมือนในคลิปอะค่ะ ดาเป็นคนต่อซื้อ เพราะดาต้องเอาไปมีกำไรนิดนึง
เข้าใจได้เรื่องกำไรเราก็รู้อยู่แล้วเอาไปไม่มีกำไรก็ไม่ต้องเอาไป
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่
อันนี้แล้วกันสามแปดแล้วกันอ่ะ นะ
มันขยับไม่ไหวจริงๆค่ะคุณลุงเพราะว่า
สามแปด ไม่ไหวนะ
ย่อยๆพวกเนี้ยดาไปบวกกำไรองค์ละพัน ครึ่งพันเอาไปแบ่งให้
สามแปด
เอฟ ซี ไปเปิดประมูลองค์ละร้อยองค์ละพันเอง
สามแปดแล้วกันนะ
ใช่
เราก็ไม่ได้บวกอะไรมากมาย
เอาเป็นว่าดาขอคุณลุงที่สามสิบหกแล้วกันเพราะว่ามันเบียดจริงๆค่ะเพราะว่าไม่มีพระหลักเลยนะคะจะเป็นพระย่อยทั้งหมดถ้าอย่างนั้นดาก็ช่วยคุณลุงแล้วแต่มันดาจะเป็นค่ารถค่าน้ำมันค่าเดินทางดำเนินการส่งไปสนงไปรษณีย์กำไรตรงนั้นเองค่ะคุณลุง
สามสามสิบหก
เนาะ
เอาให้ไป
โอเคขอบพระคุณนะคะคุณลุงขอบคุณค่ะเดี๋ยวดาจ่ายเงินสดคุณลุงเลยนะคะก็ง่ายๆนะคะ
ตอนไหนเออเอาให้ไม่ใช่อะไร อยู่เรามันไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่
ไม่ว่าจะหลักจะย่อยดารับหมดนะคะง่ายๆคุยง่ายสบายใจ เดินทางหนึ่งชั่วโมงซื้อพระอยู่ประมาณสิบนาที
เมื่อกี้ออกจากองค์องค์พระนั่นน่ะตรงมาเลยเนี่ยมันจะใกล้นิดเดียวเรานี่ไปอ้อมนี่ผ่านที่บ้านผมอีกทีนะที่ชี้ให้ดูนะบ้านผม
ค่ะ อ๋อ อ๋อคุณลุงพาไปบ้านไอพาไปให้ดู
อ่าที่ขายรถเครื่องนั่นแหละ
สามหมื่นหกค่ะ นับเลย
โอเคครับถูกต้องครับ
ครบนะคะ มีอะไรฝากถึง เอฟ ซี ไหมคะคุณลุง
ก็โอเคนะคุยง่าย แล้วก็จบแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
จบโทรต่อครับ
จบเรียบร้อยแล้วนะคะการเช่าพระกับคุณลุงคุณลุงอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดโหขี่รถซิ่งไม่รอหนูเลยเนี่ย <laughs> ยังไงก็
ปกติออกกำลังกายที่ปั่นจักรยานอยู่นะ
อ๋อ ยังไงนะคะดาก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลุงนะคะที่คิดถึงกันแล้วก็
จ้ะ
ให้ เอฟ ซี ได้ออกสื่อด้วยแล้วคุณลุงอย่าลืมติดตามดูคลิปตัวเองนะคะทางช่อง YouTube แล้วก็ อ่าขอขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะว่าคลิปหน้าดาจะไปเช่าพระที่ไหนนะคะแล้วเป็นพระอะไรจังหวัดอะไรติดตามรับชมได้ที่นี่ขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะคุณลุง <laughs> สวัสดีค่ะ